นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปุญญานิปรโลกัสมิง ปฏิทาโหนติปานินันติ บุญที่ทำกรรมดีที่สร้างไม่ห่างหาย บุญจะติดใจกายเป็นสุขทุกสถาน เมื่อตัวเราตายบุญไม่หายไปตามกาล บุญจะคอยบันดาลความสุขให้เราทุกวันเวลา ธรรมีกถาณโอกาสบัดนี้ อาตมภาพจะได้น้อมนำเอาพระธรรมคำสั่งสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้มาชี้แจงแสดงกล่าวให้ศรัทธาสาธุชนญาติโยมทั้งหลาย ที่ได้มาร่วมในงานบำเพ็ญกุศลศพ ของคุณโยมเบญจมาศป้อมเปิ้ลหรือคุณโยมพี่แหม่มป้าแหม่ม ในวันนี้ โดยมีท่าน พลเอกสุริยันป้อมเปิ้ลพร้อมด้วยน้องๆญาติสนิทมิตรสหายเป็นต้นเป็นประธานเป็นเจ้าภาพ พร้อมด้วยบุตรและธิดา ได้ตั้งศพของคุณโยมเบญจมาศป้อมเปิ้ล ไว้บำเพ็ญกุศล และบำเพ็ญบุญ หวังที่จะได้อุทิศกรุณาผล ส่งส่วนบุญกุศลนี้ไปให้ถึงดวงจิตวิญญาณ ของคุณโยมเบญจมาศป้อมเปิ้ลให้ไปสู่สุคติในสัมปรายภพภายภาคหน้า ฉะนั้นในคืนนี้เป็นคืนสุดท้าย จึงได้จัดให้มีพระสัทธรรมเทศนาหนึ่งธรรมาสหรือหนึ่งกัน เพื่อที่จะได้สร้างกุศลให้แก่ท่านทั้งหลายที่ได้มาร่วมงานบำเพ็ญกุศลศพ ซึ่งคำว่าบำเพ็ญกุศลศพ ก็หมายความว่าเอาศพนั้น มาทำความเฉลียวฉลาดให้เต็มรอบ เพราะคำว่าบำเพ็ญแปลว่าทำให้เต็มทำให้มีทำให้มาก ส่วนคำว่ากุศลนั้นแปลว่าความเฉลียวฉลาด หรือปัญญา นั้นการตั้งศพเอาไว้บำเพ็ญกุศล ก็เพื่อให้เราท่านทั้งหลายที่ได้มาร่วมในงานนี้เกิดปัญญา ไม่ว่าสิ่งใดๆที่จัดขึ้นทำขึ้นในงานบำเพ็ญกุศลศพนี้ เป็นปุกราธิฐานสอนให้เราท่านทั้งหลายได้เกิดปัญญา ไม่ว่าจะเป็นการจุดธูปเทียน ไม่ว่าจะเป็นการจัดดอกไม้ ไม่ว่าจะเป็นการ ทำบุญกุศลก็สอนให้เราท่านทั้งหลายเกิดปัญญารู้เท่ารู้ทัน ซึ่งก็จะได้เห็นว่าร่างกายสังขารของเรา ท่านทั้งหลาย ก็เหมือนธูปเหมือนเทียนที่จุดอยู่หน้าศพนั่นแหละ ก็เหมือนดอกไม้ที่จัดประดับเข้าไว้ที่หน้าศพนั่นแหละ ให้เราเห็น เป็นสัจธรรมแปลว่าความจริง ความจริงของชีวิตเราก็เหมือนกันญาติโยม ทุกสิ่งทุกอย่างมีความเกิดขึ้น ตั้งอยู่ดับไป ดังที่ท่านกล่าวว่ามีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น ตั้งอยู่ในท่ามกลางแล้วก็ดับไปในที่สุด ชีวิตมนุษย์ของเราก็เช่นเดียวกันว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ดังที่เราได้เห็นตลปัตรที่พระท่านได้ใช้บังอาย ในการสวดพระอภิธรรม เราก็จะเห็นว่ามีเกิดมีแก่มีเจ็บมีตาย ไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้น นี่ก็สอนให้เราเกิดปัญญารู้ว่า เราเกิดมานี้ไม่มีใครที่ไม่แก่ ไม่มีใครที่ไม่เจ็บไม่มีใครที่ไม่ตาย ทุกคนไม่อาจจะหลีกลี้หนีความแก่ความเจ็บความตายไปได้ นี่เป็นธรรมดา ฉะนั้นการมางานบำเพ็ญกุศลศพจึงทำให้เราได้ปัญญานี้ประการหนึ่ง เพื่อจะได้รู้เท่ารู้ทันกองสังขารของเราท่านทั้งหลาย ว่ามีลักษณะเป็นเช่นนี้ เกิดมาแล้วเราก็แก่ ความแก่นี้มีลักษณะที่เรียกว่า แก่แบบที่เราไม่รู้ตัว กับแก่แบบที่เรา รู้ตัว หรือเรียกว่าแก่แอบแฝง แท้ที่จริงเราแก่ตั้งแต่เกิดนั่นแหละ จุติในครรภ์ของแม่เราก็เริ่มแก่แล้ว แก่มาเรื่อยๆตั้งแต่ท้องได้1 เดือน2 เดือน3 เดือน4 เดือน5 เดือน6 เดือน7 เดือน8 เดือน9 เดือน ก็บอกว่าท้องแก่แล้วใกล้จะคลอด อันที่จริงนั่นก็เรียกว่าเราก็แก่มาตั้งแต่นั้นเป็นการแก่ซ่อนรูป ต่อมาก็แก่อีกคลอดออกมาแล้วก็เป็นทารก แก่จากทารกก็มาเป็นเด็กแก่จากเด็กก็มาเป็นหนุ่มสาว แก่จากหนุ่มจากสาวก็มาเป็นวัยเบญจเพส จากเบญจเพสก็ไป30 40วัยทำงาน พอหนักเข้าหนักเข้าก็ไปแก่จนถึงโน่นวัยปลดเกษียณ พอหนักเข้าหนักเข้าก็เข้าสู่วัยชรา นั้นความแก่ พอเห็นถึงวัยชราหรือวัยปลดเกษียณจะได้เห็นความแก่ชัดเจนยิ่งขึ้นญาติโยม ทุกวันนี้แก่ก็มีประโยชน์ พอ60แล้วก็ให้เงินเดือนคนละ600 บาท ถ้า70เขาให้700ถ้า80เขาให้800ถ้า80ปีขึ้นไป90หรือถึง100เนี่ยเขาให้1,000แต่ถ้าใครอยากจะได้2เด้งก็ไปเดินตกบันไดเขาจะได้เบี้ยพิการอีก1,000เป็น 2,000 นี่ความแก่ทั้งแก่ที่ปรากฏและแก่ไม่ปรากฏก็ทำให้เราได้เห็นร่างกายสังขารเป็นอย่างนั้น แก่แล้วมันก็มีเจ็บ เหมือนทุกวันนี้นี่โรคไข้โควิดนี่คือความเจ็บ ความเจ็บไข้ได้ป่วย อันนี้เป็นธรรมดา คุณโยมพี่แหม่มนี่ก็เหมือนกัน บอกว่าไม่เจ็บไม่ป่วยอะไรเลยไปนอนโรงพยาบาลคืนโทรมาหา หลวงพ่อ ไอคอกไอแคกไปหาหมอหมอตรวจแป๊บหนึ่งโรคสารพัดเลย ติดเชื้อในปอดบ้างไอบ้าง เป็นอะไรมะเร็งในเม็ดเลือดขาว มันมายังไงก็ไม่รู้ว่ามายังไง ก็เลยโทรไปหาคุณหมอ คุณหมอก็บอกว่าโอ้เป็นอาการรุนแรง ไม่อาจจะเยียวยารักษาได้ แต่ว่าคุณโยมพี่แหม่มก็ได้เตรียมเนื้อเตรียมตัวไว้หมดแล้วร่างกายก็บริจาคให้โรงพยาบาล แต่เผอิญว่าเป็นช่วงไข้โควิดเขาก็เลยไม่รับ เราก็นำมาบำเพ็ญกุศลศพ นี่ได้เตรียมตัวเขาไว้ออกแก่แล้วก็เจ็บ เราหนีไม่พ้นหรอกว่าเราจะต้องเจ็บไข้ได้ป่วยไม่เป็นไข้ก็เป็นหนาว ไม่เป็นโรคนู้นก็เป็นโรคนี้เป็นธรรมดาเจ็บไข้ได้ป่วยเจ็บเจ็บออดออดแอดแอด เนี่ยหลวงพ่อใน2 วันนี่ความดันขึ้น <laughs> ไปไหนมาไหนมันก็จะได้ความดันมันขึ้นคุณหมอก็บอกว่า ให้พักผ่อนบ้าง <coughs> ให้ฉันยา ให้เว้นจากการฉันภัตตาหารที่มันมีรสเค็มลดลงบ้างนะหลวงพ่อนะ นี่ความเจ็บไข้ได้ป่วยไขมันความดันเบาหวานตามมาอยู่เรื่อยเนี่ย นี่เป็นธรรมดา พอเจ็บแล้วเนี่ยขั้นสุดท้าย จะเจ็บมากหรือเจ็บน้อยไม่รู้ละญาติโยม สุดท้ายก็บอกว่าต้องตายมันหนีไม่พ้น โบราณเขาบอกเขาไว้หนีเสือหนีช้างยังพอมีทางหนีทัน หนีความตายทางตันทางฟันไม่แหวก ความตายมีทั่วทุกหัวระแหงต้องนอนแอ่งแมงหมดลมแล้วก็ต้องลา นี่เป็นสัจธรรมนี่เป็นความจริง เขาบอกว่าเราไม่สามารถจะกำหนดได้เยอะ กำหนดวันตายก็ไม่ได้ กำหนดเวลาตายก็ไม่ได้ นั่นกำหนดสถานที่ตายก็กำหนดไม่ได้ กำหนดว่าตายแล้วจะไปอยู่ตรงโน้นตรงนี้ก็ยังกำหนดไม่ได้ ฉะนั้นความตายนั้นเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องของธรรมดาญาติโยม นั้นมาวันนี้ก็ทำให้เราเกิดกุศลแปลว่าความฉลาด รู้เท่ารู้ทันกองสังขารของเราทั้งหลายแล้ว ว่าจะเป็นเช่นนี้ ไม่ใช่เฉพาะเด็กไม่ใช่เฉพาะหนุ่มสาวไม่ใช่เฉพาะวัยชแลแก่ชรา ญาติโยม ความตายนี้ไม่ได้กำหนดอายุ ว่าอายุเท่านั้นเท่านี้แล้วจะต้องตาย เวลานั้นเวลานี้จะต้องตายเดือนนั้นปีนี้จะต้องตาย ไม่ได้กำหนดเข้าไว้เมื่อถึงกาลเวลาของแต่ละคน พระพุทธเจ้าตรัสว่ากัมมุนาวัตติโรโก สัตว์โลกนั่นแหละย่อมเป็นไปตามกรรมอยู่ กรรมเป็นตัวกำหนดชี้วัดว่าเราจะตายเมื่อไหร่ มีนักปราชญ์ท่านบอกเขาไว้ว่าคนตายนี่เขาเรียกว่ามีตายอยู่สามประการหรือสามลักษณะ ว่าตายประการที่หนึ่งตายเพราะว่าหมดอายุไข ประการที่สองตายเพราะว่าหมดบุญ ประการที่สามตายเพราะกรรม สามประการ ตายเพราะหมดอายุไขก็คือว่า อายุไขในปัจจุบัน เอาเท่าพระพุทธเจ้า80 ปีโยม ถ้าใครอายุ80 ปีแล้วตายนี่ถือว่าหมดอายุไข หมดแล้วไม่สามารถจะมีชีวิตอยู่ได้แล้ว80 ปีหมดอายุไขตาย ประการที่สองหมดบุญ บุญที่ทำเข้าไว้สั่งสมเข้าไว้ เปรียบเสมือนหนึ่งญาติโยมมีเงินเอาไปฝากธนาคาร เรามี ฝากเท่าไหร่ก็ใช้ได้เท่านั้น ไม่สามารถจะเบิกเกินกว่านั้นได้ นี่คนเราก็เหมือนกันเกิดมาแล้วได้สั่งสมบุญทานการกุศลเข้าไว้เพียงเท่านี้ เหมือนคุณโยมพี่แหม่มนี่ สั่งสมเข้าไว้62 ปี เมื่อหมดบุญแล้วก็ต้องละลาจากโลกนี้ไป นี่เรียกว่าตายเพราะว่าหมดบุญบุญไม่สนับสนุนบุญไม่ส่งเสริม บุญก็หมายถึงกุศลผลบุญที่เราได้สร้างสมอบรมไว้แต่ปางก่อนญาติโยม ส่วนบุญในปัจจุบันที่เราได้ทำนี้ก็เป็นทุนรอนที่จะนำพาชีวิตของเรา ให้มีความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองในชาติต่อไปภพต่อไปญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย เขาถึงบอกเขาไว้ว่าเมื่อบุญพาวาสนาช่วยยามเจ็บยามป่วยก็หาย ยามแหนงยามหน่ายมันก็รักเมื่อบุญไม่พาวาสนามันไม่ช่วย ยามป่วยก็เจ็บหนักยามรักก็แหนงหน่ายดังนี้เป็นต้น ฉะนั้นบางทีก็ตายด้วยหมดบุญอายุน้อยๆมาตายจากไปอะไรไปอย่างนี้เป็นต้น อีกประการหนึ่งกรรมมาตัดรอนญาติโยม ถือว่ากรรมที่ได้ทำเข้าไว้เคยไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเบียดเบียนชีวิตคนโน้นคนนี้เขาเข้าไว้ พอเกิดมาในโลกนี้แล้วกรรมเหล่านั้นมาบีบคั้นกรรมเหล่านั้นมาตัดรอน กรรมเหล่านั้นมาอุปฆาตให้ต้องตายจากไปดังเช่นที่เรารู้ข่าวทราบข่าวคนนั้นฆ่าคนนี้คนนี้ฆ่าคนนั้นเกิดไปประสบอุบัติเหตุโน่นนี่นั่น บางทีก็ไปตึกถล่มทับกันตายคนถล่มทับกันตายถ้ำเทิมอะไรปิดพากันตาย อย่างนี้ก็เรียกว่ากรรมนำพาให้ไปสู่ความตาย ตายทั้งหมดทั้งมวลไม่ว่าตายเพราะหมดอายุขัยหรือว่าตายเพราะ ว่าหมดบุญตายเพราะว่ากรรมก็ถือว่าตายเหมือนกันญาติโยม ฉะนั้นเมื่อมางานศพแล้วก็ทำให้เราได้พบสัจธรรมเห็นความจริงอย่างนี้ ทุกคนไม่อาจจะหลีกลี้หนีไปได้หนีแก่ก็ไม่ได้หนีไข้ก็ไม่พ้นทุกคนก็ต้องตาย ฉะนั้นวันนี้อาตมาภาพจึงได้ยกเป็นพุทธภาษิตเข้าไว้ว่าปุญญานิปรโลกัสมิง ปฏิฐาโหนติปานินันติ แปลว่าบุญนั่นแหละจะเป็นที่พึ่งของเราท่านทั้งหลายทั้งในโลกนี้และก็ในโลกหน้าญาติโยม ฉะนั้นเมื่อเราท่านทั้งหลายรู้อย่างนี้แล้วองค์สมเด็จพระชินสีห์สัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านจึงได้ตรัสเป็นวาระสุดท้ายในปัจฉิมโอวาทว่าดูก่อนท่านทั้งหลายภิกษุทั้งหลาย เราขอเตือนท่านทั้งหลายว่าร่างกายสังขารมีความเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นธรรมดา ท่านทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทให้เกิดขึ้นเถิดเพราะความประมาทนั่นเป็นหนทางแห่งความตาย นี้ก็หมายความว่าพระพุทธเจ้าของเราสอนให้เราใช้ชีวิตโดยความไม่ประมาท เพราะความประมาทจะนำพาไปสู่การพลาดโอกาส หรือตายจากการทำหน้าที่ตายจากการทำความดี ดังที่หลวงปู่พุทธทาสท่านได้สอนเข้าไว้ว่าคนเรานี่ ให้เตรียมตัวเสียเมื่อก่อนจะตาย ให้ตายซะก่อนที่จะตายญาติโยม ก็หมายความว่าให้เราตายจากกิเลสหรือให้กิเลสมันตายจากจิตจากใจของเรา นั่นแหละที่พระพุทธเจ้าสอนให้เราไม่ประมาท ก็หมายความว่าให้เราดำรงชีวิตของเราให้ถูกทาง ถูกต้องและก็ถูกทาง ถูกทางถูกธรรมถูกต้องจะได้นำพาชีวิตของเรา ให้มีความสุขทั้งในโลกนี้และก็โลกหน้า ฉะนั้นให้เราได้ทำหน้าที่ของเราให้ดีให้งาม ดังที่ท่านกล่าวเข้าไว้ว่าเป็นมนุษย์เป็นได้เพราะใจเราสูง เหมือนนกยูงมีความงามที่แววขนถ้าใจต่ำเป็นได้แต่เพียงคนย่อมเสียทีที่ตนได้เกิดมา นั้นใจสะอาดใจสว่างใจสงบใครมีครบควรเรียกว่ามนุษย์สา เพราะพูดถูกทำถูกทุกเวลาเปรมปรีดาคืนวันสุขสันติ นั้นเราเกิดมานี่ เราต้องหาคำตอบให้กับชีวิตของเราให้ได้ว่าเราเกิดมาเพื่ออะไร โดยแท้ที่จริงแล้วเราไม่ได้เกิดมาชดใช้กรรมหรอก แต่ว่าเราเกิดมาเพื่อจะได้สร้างบารมี หรือเรียกว่าเกิดมาเพื่อจะได้สร้างบุญใหม่ การที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยเพราะว่าเรามีบุญเก่า บุญเก่าได้ส่งเสริมให้เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ได้พบพระพุทธศาสนาโยม เป็นความโชคดีของเราท่านทั้งหลาย ฉะนั้นนี่ก็อย่าได้ประมาทในชีวิตนะโยมนะเกิดมาแล้ว เขาจึงกล่าวเข้าไว้ว่าเกิดมาเป็นคนอย่าให้ยากจนคุณงามความดี เราเกิดกันมาทั้งทีสร้างบุญบารมีให้มีในตน ค่าของคนก็จะอยู่ที่ผลของงาน ค่าของงานก็อยู่ที่การกระทำ ค่าของการกระทำก็อยู่ที่ทำความดีความดีไม่มีขายอยากได้ต้องทำเองดังนี้เป็นต้น ฉะนั้นก็ฝากญาติโยมในค่ำของคืนวันนี้เข้าไว้ว่า ให้เตรียมตัวเสียเมื่อก่อนจะตายเตรียมกายเสียเมื่อก่อนแต่งเตรียมน้ำเอาไว้ก่อนจะแล้ง ได้เตรียมแบงค์เอาไว้ก่อนเดินทางโบราณว่าฉะนั้นต้นทุนบุญกุศล สิ่งหนึ่งประการใดที่เขาบอกเข้าไว้ว่าทรัพย์สมบัติก็ส่งเราได้แค่โรงพยาบาล ลูกหลานก็ส่งเราได้แค่เชิงตะกอนบุญรอนจะส่งเราไป ให้ถึงภพหน้าภพโน้นได้มีความสุขฉะนั้นก็ฝากญาติโยมศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย ก็จะได้ประมาทให้หมั่นทำคุณงามความดีสร้างบุญสร้างบารมี คนเรานั้นจะต้องมีเขาเรียกว่ามีสมบัติให้ได้สองอย่าง อย่างที่หนึ่งก็คือทรัพย์สมบัติ อย่างที่สองก็คือบุญสมบัติ ทรัพย์สมบัติเอาไว้อยู่เอาไว้ใช้เอาไว้กินในชาตินี้สร้างความสะดวกสบายให้แก่เรา ขวนขวายด้วยความขยันประหยัดซื่อสัตย์อดทน ส่วนบุญสมบัตินั้นเอาไว้อยู่ไว้กินไว้ใช้ทั้งในชาตินี้และชาติหน้า นั่นก็หมั่นให้ทานหมั่นรักษาศีลหมั่นเจริญเมตตาภาวนาดังนี้เป็นต้นนะโยมนะ วันนี้อาตมาภาพ ได้ชี้แจงแสดงพระสัทธรรมเทศนามา ในบุญญกถามรณกถาให้ศรัทธาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้สดับรับฟังพอจะได้เป็นข้อขอดใจความสามารถจดจำนำไปใช้ในการดำเนินชีวิต ของเราให้ถูกต้องถูกทางถูกธรรมนำพาความสุขความเจริญมาให้แก่ตัวครอบครัวสังคมประเทศชาติ ท้ายที่สุดนี้ขอบุญกุศลทั้งหลายที่ท่านทั้งหลายได้ประกอบแล้วกระทำแล้ว จงเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวะเป็นปัจจัยเป็นนิสัยหนุนนำตามส่งให้ดวงจิตวิญญาณ ของคุณโยมเบญจมาศป้อมเปิ้ลให้รับรู้และอนุโมทนาให้ไปสู่สุคติในสัมปรายภพภายภาคหน้าโน้น ท้ายที่สุดแห่งพระสัทธรรมเทศนาขอญาติโยมทุกคนทุกท่าน จงเจริญด้วยอายุวันนะสุขภระปฏิภาณธนสารสมบัติจงทุกประการอาตมาภาพบรรหาร รถพระสัทธรรมเทศนามาพอสมควรแก่การเวลา จึงขอสมมติจุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการ ฉะนี้
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะ